คลิปนี้แด่เหล่าบรรดาพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ดูนะครับวันนี้เป็นวันทำความสะอาดยิมของผมเดี๋ยวมาลองดูกันว่าแค่ทำความสะอาดยิมนิดๆหน่อยๆเนี่ยเผาไปกี่แคลอรี่จะได้มีกำลังใจกันครับลองมาดู โอเคเสร็จเรียบร้อยกับการทำความสะอาดยิมเล็กๆของผมนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเผาไปกี่แคลอรี่นะครับผมใช้เวลาทำความสะอาดเมื่อกี้ไปประมาณยี่สิบห้านาทีย้ำนะแค่ยี่สิบห้านาทีนะครับแคลอรี่ที่เผาผลาญไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่ครับแค่ยี่สิบห้านาทีเผาไปหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่แล้วลองนึกดูว่าพ่อบ้านแม่บ้านอีกหลายๆท่านทำงานบ้านวันละกี่ชั่วโมงครับ ใช่ครับทั้งวันครับก็ทวีคูณพลังงานที่เผาผลาญไปสิครับฉะนั้นใครที่บอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนี่แหละคือการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับใช้พลังงานเยอะด้วยนี่คือในส่วนของพลังงานร่างกายที่เราใช้ไปนะครับทีเนี้ยในส่วนของพลังงานที่เรากินเข้าไปคุณก็แค่ไปควบคุมสารอาหารให้มันเป็นสารอาหารที่ดีเข้าร่างกายหน่อยหลีกเลี่ยงพวกของหวานของทอดอะไรพวกนี้กินได้แต่ปริมาณที่พอดีพอดีเน้นกินสารอาหารที่ดีเข้าร่างกายแค่เนี้ย คุณก็สุขภาพดีได้แล้วครับใช้ชีวิตง่ายๆ